สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ผม ก็จะมาลงคลิปเกี่ยวกับพัดลมนะครับ เมื่อวานนี้ผมลงคลิปเกี่ยวกับการซ่อมพัดลมพัดลมหมุนช้านะครับ ทุกคน นี่ครับพัดลมหมุนช้านะครับ สาเหตุก็เกิดจาก นี่ครับ บูชนะครับ บูช แน่น ดำ ต้องใช้น้ำมันล้างออก นะครับ เมื่อวานนี้ ผมแนะนำแบบนี้นะครับล้างบูช แล้วถ้า แก้ไม่ได้นะครับ ก็ ให้เปลี่ยนคาวปลานะครับ ทุกคนคาวปลาแบบไหน คาวปลา แบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ คาวปลานี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับสองอัน สมมติว่านี่อันเก่านะครับ อันเก่าตัวนี้หมุนช้านะครับ แล้วก็เอาอีกหนึ่งตัวตัวเก่านะครับ แบบที่ของมียี่ห้อหน่อยนะครับ นี่อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้พอใช้ได้แล้วก็เอามาใส่ ทดลองดูนะครับ นี่ครับ ผมก็ซ่อมแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้า มันหนืดนะครับนี่มันหนืดนะครับแล้วก็ หยอดน้ำมันใส่นี่นะครับ ผมแนะนำใช้เบนซินนะครับ เพราะว่าเบนซินกัดน้ำมันดำๆแล้วก็ฝุ่นออกนะครับ แล้วก็ หยอดใส่ตรงนี้ล้าง แล้วก็ข้างในนะครับ ข้างในด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับ เราก็แกะถอดออกมาเลยนะครับ แกะน็อตนี่ครับ มีน็อตทั้งหมด4ตัว แล้วก็แกะออกมาทำการ ล้าง บูชหลังด้วยนะครับ นี่ครับบูชหลัง พัดลมเก่านะครับ อันนี้ผมแกะพัดลมเก่าที่เสียแล้ว นี่ครับ ผมไม่ได้ซ่อมนะครับ นี่ผมแกะ แต่ผมมาแนะนำวิธีการซ่อม ไว้ใช้เองนะครับ นี่ครับ ใครมีพัดลมเก่า ก็ซ่อมนะครับ ส่วนพัดลมเก่าที่ผมแกะออกมา จะเอา อะไร เก็บไว้ใช้นะครับ ตัวไหนที่ใช้ได้นะครับ ทุกคน พัดลมเก่านะครับ ที่ใช้ได้นะครับ ก็มี นี่ครับคาวปลา ไว้เป็นอะไหล่เก่านะครับ แล้วก็ ตัวสาย ตัวนี้นะครับ ทุกคนนี่ครับตัวสายสำคัญมากเลยนะครับ เสียบ่อย นี่ครับตัวสาย นี่ครับ ส่วนมากก็ มี เท่านี้แหละครับ แล้วก็ บูชนะครับ นี่นะครับ แกนบูชนี่ครับ แกนบูช นี่คือแกนบูชพัดลม นี่ครับ ที่ ใช้ได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยเสียนะครับ ส่วนมากจะหมุนช้านะครับ นี่ก็ต้อง ล้างบูชนะครับ แล้วก็ตัวสายด้วยนะครับ ตัวสายสำคัญนะครับ นี่ครับ ส่วนวิธีแก้นะครับ ส่วนมากพัดลมนี่ไม่สายก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็ทำการถอดออกมา แล้วก็เอาเคาะนะครับ เอามีดเอาอะไรเคาะเคาะเบาๆตรงนี้นะครับ นี่ ให้มัน เข้าหากันให้เฟืองนี่ครับ เฟืองพลาสติกนี่ครับ บีบเข้าหากันนะครับ เราเคาะตรงนี้ครับเคาะเบาๆนะครับ ให้มันแน่น นะครับ ถอดออกมานะครับ แกะออกมาแล้วก็เคาะ เท่านี้นะครับ เราก็แก้ปัญหาได้แล้วนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ทุกคน นี่ครับ <coughs> หรือ ถ้าแก้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันหลวมหลวมแรงนี่ สมมติว่าพัดลม บูช หลวมแรงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งหัวเลยก็ได้ครับนี่ เอาหัวตัวไหนใส่ก็ได้ ให้มัน แน่นๆ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับ นี่คือวิธีการซ่อมพัดลมนะครับ นี่ครับ นี่คือพัดลมของผมที่กองไว้ตรงนี้ก็แกะเรียบร้อยนะครับ ทุกคนนี่ นี่ครับ นี่ก็เป็นพลาสติก ของพัดลมเก่า ส่วนมากผมจะขายนะครับ แต่มีช่างมาซื้อนะครับ ไปซ่อม ส่วนผมก็เป็นคนซื้อมา ชำแหละอย่างเดียวขายอะไหล่ ส่วนซ่อมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่าซ่อม ไม่ไหวทำหลายอย่างนะครับทุกคนนะครับ แยกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับ นี่ก็เป็น วิธีซ่อมพัดลมดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับ